เพื่อนๆไปดูเขาตีปลาอยู่ที่หนองบึง
อ่าหนองบ้าน
นี่แหละหนองบ้านนี่แหละ
เต้านะคะ เอาลงไปดูปลาเลยลงไปดูเร็วเลยเนี่ยใครจะไป
เดี๋ยว
ออกมาโอ้ เขาเรียกปลาอะไรเนี่ยพี่
ปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อนบะแมน
ใช่ นวลจันทร์
ปลานวล
เพื่อนๆไปดูเขาตีปลาอยู่ที่หนองบึง
อ่าหนองบ้าน
นี่แหละหนองบ้านนี่แหละ
หนองบ้าน
ใกล้ๆเนี่ย
แต่แต่วันนี้ลุงน้ำเต้าไม่ได้ไปนะ
ไปไปเดี๋ยวตามลงไป
ใครจะพาไป เดี๋ยวตามลงไปใช่ไหม
ตามลงไป
อ่าเดี๋ยวตามลงไปนะจะเลี้ยวไปเลยนะโอเค
จะกระโดดน้ำเลย
มีใครไปบ้างนะมีใครไปบ้างอ่ารายงานหาแล้วก็ใครครับ
อิงบุญ
โอเคเดี๋ยวเราจะตามไป ครับ
ว่าลมลื่นนะเนี่ย
นี่บ้านป้ามวยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดานะนี่ระวังนะเนี่ยโอ้ยตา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 ยนะแฮก
ต้นไม้เยอะนะเนี่ย
นะครับเส้นทาง
พ่อโทรศัพท์ใคร
ของลุงเต้านี่ไงอย่าจับทัดนั่งให้ดี ตอนนี้นะครับพอถึงตรงนี้เราเลี้ยวขวานะครับตามไปแฮกนะครับ
ใช่ก็ตามตามตาเล็กไปพ่อ
นี่บรรยากาศดีมากเลยนะทัดจำได้ไหม
ตรงนี้ลมเยอะมากเลยนะคะไอ้บุญใช่
โน่น นี่ก็คือบ้านนานัทจำได้ไหมนั่นน่ะสวนนานัทอ่าโอเคเดี๋ยวเราตามนาแฮกไป
ใช่
นะครับเราถึงหนองบ้านแล้วนะครับ โอ้เราจะได้ปลาเราจะดูปลากันวันนี้หมานไหม ได้ปลาไหมครั
เออวันนี้เราจะคนน้องกันนะคะ
บ โอ้ยลงไม่ได้ครับน้ำมันลึกครับ
เราต้องเราต้อง
ได้ไหมนี่ดูปลาดูปลากันลุงปื้อด้วยโอ้ลุงลุงลุงแป้ลุงแป้ลุงแป้ด้วยอ้าวลงลงสวัสดีครับก่อนเร็วๆสวัสดีปู่ปู่ด้วยเร็วๆลูก สวัสดีครับเร็วๆกล้องลุงเต้านะคะ เอาลงไปดูปลาเลยลงไปดูเร็วเลยเนี่ยใครจะ เดี๋ยวอย่าเสียงดังสวัสดีลุงแป้ยัง
ดีสวัสดีแล้ว
ไอ้ปู่แป้ปู่แป้
วางนะเดี๋ยวมันลื่นนะน่ะ
นั่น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 
โอ้ยมึงทาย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 
พัดมันลื่น
อย่ารอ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 อย่าวิ่งลงไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว ฝาโน่นมีใครเอา
คุณตาเอามาให้ คุณปู่เอามาให้ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ออกมาโอ้
วิ่ง
นี่ปลาอะไรทัดมาดูเขาเรียกปลาอะไรเนี่ยพี่
ปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อนบะแมน
ใช่ นวลจันทร์
ปลานวลจันทร์
ปลาตะเพียน
เห็นไหม ปลาตะเพียนเห็นไหม เข้าเยอะเลยนะครับ
สวย
ปูแป้ได้เห็นไหมมีกี่ตัวนับดิ
ตัวแม่ ไม่ไม่ไม่เกาใหญ่กว่านี้
เก้า
อุ้ยมึงเนี่ย
รุ่นน้อยก็มีปลาเก่ามันก็น้อยก็มี
ฮะ บ่มันหลาย
นี่ ตัวเยอะเลยเห็นไหม
ไก่มันบ่ได้พอโลปีนี้มันถึงโลนี่
นี่เห็นนะ
ตัวหนึ่ง
นะครับ
สามสี่
ปลานวลจันทร์แปด
ระวังระวังแปดตัวเห็นไหมเห็นตัวใหญ่เลย โอ้ แบบนาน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 มันสินะเดี๋ยวมันสิตกเลยลูกมันหนามได้ลูก
นั่นนั่นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวเดี๋ยว มันยิบกันเนี่ย
ว่าจะมีปลาไหม
นี่ก็คือปู่แป้นะคร
ปัลาสวยๆอ่ะ
บ ปู่แป้เดี๋ยวเดี๋ยวปู่แป้จะพาบุญบั้งไฟปู่แป้จะมีเอาบั้งไฟมานะครับ
อ่า
ปีนี้กี่บั้งนะครับปู่แป้ครับ
เอามาใส่กันมาปะเนี่ย
ปู่แป้บุญบั้งไฟประมาณเท่าไหร่ครับ
ใส่
ห้าบั้งหกบั้งเหมือนเดิมใช่ไหมครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว
ว่า กะเพราต้องมาช่วยกัน
นี่ต้องมาช่วยกันเหมือนเดิมครับ
มันเป็นทุนนะ
ครับ
มันเป็นทุน
อ๋อครับครับ
ถ้าจะลงทุนหนึ่งมันจะห้าร้อยบาท
อ๋อครับ
รับละหนึ่งพัน
อ๋อ
ได้แล้วจะ
อ๋อครับครับ
เป็นวันสำคัญ
วันสำคัญวันสำคัญเดี๋ยวพ่อจะรีบหาเงิน ให้ได้อ้าวไปไปไปดู
เออจะจะเออจะบัมเตสังซา
นี่ก็คือหนองบ้านนะครับบรรยากาศหนองบ้านยามเย็นนะฮะ
เออ เออเออเออจะบัมเตสังซาไปเลย
เออแต่ที่จริงถ้าทำเป็นสวนสาธารณะนะตรงนี้จะเหมาะมากเลยไอ้ทัดอย่าบีบปลาจะตกใจ
ไม่ใช่ไม่ต้องบีบเตสังซา
เอออ่าดูดูดูค่อยๆดูเออทีมล่าปลา
ถ้าเป็นสวนสาธารณะไหม
โอ้ยบรรยากาศมาวิ่งทัดอย่าอีบีบอย่าบีบอย่าไป
อ๋อ
นี่ใครจำบ้านไอ้นานัทได้นี่เห็นไหมสวนนานัทนี่
จำได้ อีลากจำได้
นี่สวนนานัทนะครับโอเคไปดูต่อ
โอ้ยมาต่อ
หนองบ้านเนี่ยเขาเรียกหนองบ้าน
เราต้อง
กว้างมากเลยนะ
จะคิดว่าได้กินอะไรนะ
เขาเผาขยะ อ๋อเขาเผาทุ่งนา
ถ้าเป็นสวนสาธารณะมีสนาม
โอ้โหดูดิดูดิดูดิโอ้ โอ้เยอะเลย ไม่มีโคลนโน่นข้างหน้านะข้างหน้านะนี่คือบรรยากาศหนองบ้านนะฮะหนองบ้านก็คือจะเป็น เป็นหนอง ด้านทิศใต้นะฮะด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้านจุมจังนี่เห็นไหม ใช่จุมจังพลังล่า ทิศตะวันตกนี่เห็นไหมนี่นี่โอ้เซียนแหไอเซียนเบ็ดเซียนเบ็ด ได้ไหมนะ
หนูฝึกวิชาสังคมเด้อ
เออถามนี่ได้ปลาไหมครับ
ได้ปลาไหมครับ
ได้ปลาป่ะคร
ได้ปลาไหมัครับ
บโอ้ได้หนึ่งตัวได้หนึ่งตัวโอ้เห็นไหมเซียนปลานะฮะ
เราคิดว่าได้ตรงนี้เออเราคิดว่ามีก็มีตรงนี้นะ
เหรอมีเหรอลูกโอ้
มี
ไม่มีอยู่เนาะ
มันก็ว่ายมาทางนี้นะ มันก็ว่าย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 
อืม ต้นอะไรนี่ต้นอะไรคุ้นคุ้นไหมนี่
ต้นผักขี้เหล็กต้องผักขี้เหล็ก
โอ้นี่คือ
หนูเห็นแต่ต้นผักขี้เหล็กเหรอพ่อ
โอ้ ยไปไปโอ้นี่แผงโซลาร์เซลล์เห็นไหมเนี่ยเขาจะตีน้ำเพื่อให้ฟอกออกซิเจนให้กับปลาเห็นไหมลูก นี่เห็นไหมแผงโซลาร์เซลล์ อ่าบริษัท เอส ซี จี ร้อยใจพันแปดอะไรเนี่ยไอ้ร้อยแปดอะไรเนี่ย
ซ้ำหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันเมื่อยเนาะลงไปเนาะอ่านปอนข้อมวลหนาเนาะกับมันกะเพราผีกับลูกเพิ่นเนาะไปไปส่งเขาเพิ่นแล้วก่อนเมื่อย
บ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีคุณลุงด้วยครับ
ฮ้อนก็ฮ้อนนี่แหละเอา
สวัสดีครับ
เนี่ย
เมฆสวัสดีครับ
คุณน้าเมียนี่แหละ
เมฆนะเมฆนะเมฆสวัสดีครับพี่อินทัศน์พี่
ย่ายนี่ละ เนี่ย
บุญเร็ว
อินทัศน์ง่วงนอนแล้วเพื่อนๆ
ยังไม่รู้เรื่อง
อืม
น้อง
ฝากกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะ บ๊ายบายเอาคนรอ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 
บ๊ายบายเร็ว
ไปส่งข้าวเราเหนื่อยมากเลย
เอาแล้วปิดคลิปแล้ว